การอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร ญัตติด่วนโดยวาจา ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์จากพรรคเพื่อไทย จากคุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี และบรรดาสสจากพรรครัฐบาลพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดครับเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายๆเรื่อง รถทัศนศึกษารถบัส ถูกไฟไหม้ ที่ถนนวิภาวดีรังสิต มีข้อคิดเห็นที่ดีมากครับ ท่าน เจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์อภิปรายด้วยน้ำตา ไม่อยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก เหตุการณ์อย่างนี้น่าจะป้องกันได้ แต่กลับไม่ป้องกัน หย่อนยานกัน ส่วนราชการกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ก็ไม่ตรวจเข้มงวด ตรวจตราเรื่องรถเรื่องยานพาหนะเรื่องรถโดยสาร ต้องเข้มงวดครับ รถคันนี้จดทะเบียนตั้งแต่สองห้าหนึ่งสาม ห้าสิบสี่ปีมาแล้วปล่อยมาได้ยังไง ชีวิตลูกหลาน กระทรวงศึกษาธิการก็ต้องออกมาสรุปบทเรียนให้ถูกต้อง ไม่ใช่ การอภิปรายครั้งนี้เกิดเหตุครั้งนี้แล้ววัวหายจึงล้อมคอก อะไรทำนองนั้นครับ วัวหายจึงล้อมคอก ชี้บ่งบอกที่ผ่านมา ละเลยไม่ตรวจตรา จึงเกิดพา อุบัติภัย ชีวิตนั้นดับสิ้น น้ำตารินมิหยุดไหล กี่ครั้งแล้วเมืองไทย ถามเมื่อไหร่ ดีกว่าเดิม ต้องขันน็อตนะครับไม่ใช่หย่อนยาน ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง กับการสูญเสีย อย่างยิ่งใหญ่ ลูกหลานของเรายังเด็กยังเล็กเกินไปและคุณครูทั้งสามท่าน ขอให้ท่านไปสู่สุคติครับ เราจะจดจำ เหตุการณ์ครั้งนี้ จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกในผืนแผ่นดินไทยของเราเข้มงวดตรวจตรา อธิบดีกรมการขนส่งทางบกหรือข้าราชการที่เกี่ยวข้องทุกกระทรวงทบวงกรมถ้าทำไม่ได้ มีมาตรการที่จะต้องใช้บังคับกับข้าราชการเหล่านี้ครับ ที่ร่วมหาประโยชน์หรือไม่ในการตรวจตรายานพาหนะต่างๆหย่อนยานหรือไม่ ฝากด้วยความปรารถนาดีนะครับ